อ่ะเรียบร้อยเลย มาพร้อมฝนเลยครับโอ้โห วันนี้ตั้งใจจะเอาโชค9ชั้นนะครับจัดให้ตามงบเพื่อนๆนะฮะ ตั้งแต่ทำคลิปเมื่อเช้าแล้ว นำเสนอที่ว่าตอนนี้พี่เล เริ่มทำจำนวนได้แล้วก็สามารถปล่อยให้กับเพื่อนๆในราคาย่อมเยาได้ ก็มีคนทักไลน์มาเยอะเลยนี่ฮะโดยเฉพาะ ต้นกลุ่มนี้เนี่ยพี่เลจะต้องถ่าย แล้วก็ระบุราคาให้กับ คนที่สนใจด้วยก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ อย่างต้นนี้นะครับพี่เลตั้งไว้อยู่ที่350เนี่ยไซส์แบบนี้เอง350ถ้าคนเอ้ยพี่เล350ไม่มีไม่พอก็ดูลายที่มัน drop ลงมา เนี่ยฮะอย่างเงี้ยอะ ต้นละ250เนี่ยฮะจะประมาณนี้อะ ถ้าทางวันนี้ไลฟ์อาจจะไม่นานนะครับโอ้โห ฝนมาแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่เลอาจจะทิ้งคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็เพื่อนๆทัก ID Line มานะ ID Line แล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกัน โอ้เสียดายจังฝนมาแล้ว เนี่ยเยอะเลยครับเยอะเลย เอาเป็นว่า ทักไลน์พี่เลนะครับเพราะว่าหรือเม้นก็ได้อะแต่ถ้าเม้นเนี่ยรบกวนแบบทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะครับ ไม่ไหวละฝนมาแล้วครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้พี่เลเอาตัวอย่างมาให้ดูนะ คาดว่าเสียงน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ นะครับมีตั้งแต่100 150นะครับ เอาเป็นว่าตามงบเลยตามงบเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาส่ง100 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นแนะนำให้ซื้อเยอะๆนะครับเพราะว่าส่งแค่100 บาท อ่ะ ไม่น่าจะได้ยินเสียงพี่เลแล้วล่ะแต่ให้ชมก่อนให้ชมก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปตามต่อกันที่ ในไลน์แล้วกันทักไลน์ส่วนตัวพี่เลได้เลยนะครับ 099-394-4539